มาดูต่อไปนะครับจับตัวละครแล้วก็สลับมันจะสลับกันพูดนะไม่เกิน3คนครับบาลี ถ้ามา3คนเมื่อไหร่มันต้องเปลี่ยนแล้ว นะครับมันจะต้องเปลี่ยน มันต้องหาทางลง2คนให้ได้ เมื่อกี้ดาบทเป็นประธานนี้ก็เป็นเทวีครับ เทวีอันว่าพระเทวีนะครับขึ้นอาหะมา อาหะ กล่าวแล้วอิติว่า อายะ อายะกับอิตินะครับอายะตัวนี้แปลว่าข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า อายะเนี่ยหรือจะแปลว่าข้าแต่เจ้า แต่ตรงนี้เขาเป็นดาบทอยู่ก็ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้านะครับข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า มิครับขึ้นมา อาหังอันว่าเรา คือถ้าพอจะ จับสำนวน ราชาศัพท์ได้ก็เอาราชาศัพท์ถ้าจับไม่ได้ก็เอาเราไปก่อน อาหังอันว่าเราพายามิ ย่อมกลัว ชาติสัมเพทะโตแต่ความเจือปนด้วยชาติ ก็คือกลัว วรรณะนะครับการถือเพศถือวรรณะ แต่ความเจือปนแห่งชาติ ผมแปลว่าแห่งชาติ แต่ความเจือปนแห่งชาติอิติดังนี้ ตรงนี้ไม่ได้ขึ้นอะไรมาแต่ศัพท์ครับ จะเป็นศัพท์ยาก ประโยคต่อไปกาสิตวังมาอีกแล้วมาอีกรอบแล้วครับอย่างนี้ก็ค่อยเบาใจหน่อย นะครับก็เวลาจะขึ้นมาถ้าเกิดเราจับตัวละครได้แล้วเราก็ไม่ต้องขึ้นมาเต็มแล้วครับต่อจุดแสดงว่าตาประโสครับ ตาประโสอันว่าดาบทตรงนี้ต้องถามแล้วครับทากาสินี่ต้องถาม ปุจฉิถามแล้วอิติว่า กาสิแยกศัพท์เป็นกากับอสินะครับตวังกับอิตินะครับตวังอันว่าเธอกาเป็นใครอสิย่อมเป็น อิติดังนี้ ถามว่าหล่อนเป็นใคร ประโยคต่อไปนะครับอันนี้เป็นประโยคปราบนักเรียนใหม่ ที่แปลแล้วไม่เข้าใจ เป็นประโยคปราบคือเลียนแบบประโยคกัน ประโยคหน้าถามว่าเธอเป็นใคร ประโยคหลังเนี่ยลักษณะคำตอบบาลีเนี่ยเขาจะตอบแค่คำเดียวคือคำต่าง เธอเป็นใคร ตอบเต็มๆก็คือฉันเป็นกษัตริย์ แต่บาลีไม่ตอบว่าฉันเป็นกษัตริย์ เขาจะตอบว่ากษัตริย์ กษัตริย์ เหมือน เรารู้จัก เพื่อนเราไปตลาด เราก็ถามว่า ท่านจะไปไหน แล้วตอบภาษาไทยนะ เขาไม่ตอบว่าผมจะไปตลาด จะตอบว่าไปตลาดหรือตลาดนี่คือตอบแบบบาลี เพราะฉะนั้นมันจึงยากไงครับแต่ถ้าเราเข้าใจว่าคำว่าตลาดหรือไปตลาดนั้นหมายความว่า คนตอบต้องการจะพูดเต็มๆว่าผมจะไปตลาด แต่ไม่ตอบเพราะมันเยินเยอะ ถือว่าเข้าใจ บาลีเหมือนกันถามว่าเธอเป็นใคร คนตอบเนี่ยจะต้องตอบว่าฉันเป็นหญิงกษัตริย์ ไม่ตอบแบบนี้ตอบว่ากษัตริย์ เหมือนจะเข้าใจนะแต่มันก็มึนๆเพราะว่าเป็นศัพท์บาลีที่เราไม่รู้จัก นี่จะเป็นแบบนี้นะเพราะฉะนั้น จึงเป็นประโยคปราบนักเรียน ดาวรุ่งที่แปลประโยค 1 2 ใหม่ๆเนี่ยเจออย่างนี้เข้ามาแล้วมึนหัวต้อง ถ้าใครสูบบุหรี่ต้องไปอัดบุหรี่สักม้วนก่อนนะ <laughs> เพื่อให้หัวโปร่ง <laughs> ถ้าใครเครียดมากก็ต้องลุกเข้าห้องน้ำนะครับแบบนี้เพราะว่ามันไม่เข้าใจไงครับแต่ถ้าเราเข้าใจว่าอ๋อมันเลียนแบบกันมันเลียนแบบประโยคหน้า แต่ด้วยเหตุผลว่าไม่รู้จักศัพท์มันก็เลยยากแม้จะรู้ว่าเลียนแบบประโยคหน้าก็ตามนะครับ เทวีนะครับขึ้นมา เทวีอันว่าพระเทวีอาหะกล่าวแล้วอิติว่า ก็ขึ้นมานะครับอาหังก็อาหังนี่แหละอัมหิก็อัมหินี่แหละครับขึ้นอัมหิย่อมเป็นมาก่อนเสร็จแล้วก็ตามด้วยอาหัง ก็เลียนแบบประโยคหน้าประโยคหน้าอ่านว่าเธอเป็นใครย่อมเป็นดังนี้ก็นะอันว่า ดิฉันขัตติยาเป็นกษัตริย์อัมหิย่อมเป็นนี่ต้องตอบเลียนแบบประโยคหน้านะครับอันว่าดิฉันเป็นกษัตริย์อัมหิย่อมเป็น เสร็จแล้วตาปโสครับ สลับกันพูดมีตัวละครสองตัวตาปโสอันว่าดาบท อาหะบ้าง อาหะกล่าวว่าอาหะกล่าวแล้วอิติว่า อาหะกล่าวแล้วอิติว่า นี่ครับอาหังปิเขาขึ้นประธานมาเลยแต่ตรงนี้มันจะต้องขึ้นกิริยาคุมภาคนะครับกิริยาคุมภาคคือตัวที่แปลว่าย่อมเป็นนั่นนะครับ ซึ่งมันจะคู่กับอาหังก็คืออัมหิตายตัวนะครับ อาหังปิแม้ อันว่า อาตมาหรืออันว่าเรา คติโย วะ ไม่ใช่วานะครับตัวนี้ คติโย วะ อยู่หน้าธาตุว่ามีว่าเป็นเป็นกษัตริย์ เที่ยว อัมหิย่อมเป็น เป็นกษัตริย์เทียว อัมหิย่อมเป็นอิติดังนี้ นี่ครับ ต่อไปครับเทวียังไม่เชื่อ ก็ขึ้นประโยคใหม่ เทวีอันว่าพระเทวีนะครับต่อไป ก็ ขึ้นตัวเปิดมาอาหะกล่าวแล้วอิติว่า เตนะหิถ้าอย่างนั้นเตนะหินี่มันตายตัวอยู่อย่างนี้นะครับเจอที่ไหนมันก็แปลว่าถ้าอย่างนั้นตลอดเตนะหิถ้าอย่างนั้น แล้วก็หิตัวนี้ครับ หิที่กเถหิเนี่ยเป็นตัวบอกให้รู้ว่าประธาน คือตวัง ตวังอันว่าท่าน ตวังอันว่าท่านนะครับ กะเถหิ จงกล่าว กะเถหิจงกล่าวขัตติยะมายัง ง่ายหน่อย ซึ่งมายาของกษัตริย์ เอาอายตนิบาตมาเชื่อมระหว่างคำให้ได้นะครับ ซึ่งมายาของกษัตริย์หรือซึ่งมายาแห่งกษัตริย์มันก็พอได้ทั้งสองตัว อิติดังนี้ จบประโยคครับขึ้นประโยคใหม่โสกเถสีแม่แค่นี้มีแค่นี้มีแค่สองตัว สองตัวก็แปลสองตัวนะครับโส สลับกันครับโสตาปโส อ่านว่าดาบทนั้นกเถสิกล่าวแล้ว เมื่อกี้พระเทวีบอกว่าจงกล่าวพอมาถึงตอนนี้ปั๊บกล่าวแล้วนะครับ สังเกตอย่างไร ที่แปลว่ากล่าวแล้วเนี่ยสังเกตอย่างไร กเถสินี่นะครับถ้าเกิดว่า อยู่ใน เลขใน มันจะแปลว่าย่อม ถ้าอยู่ในเลขนอกเมื่อไหร่แปลว่าแล้วครับ และไอ้ที่แปลว่าแล้วนั้นประธาน เป็นนามทั่วไป คือไม่ใช่ตะวังที่แปลว่าย่อมในเลขในนั้นประธานคือตะวังครับเพราะสิบอกตะวัง อันนี้ต้องระวังสังเกตด้วยนะครับเจอสิเมื่อไหร่ถ้าอยู่ในเลขนอกก็ใส่แล้วไปก่อนแหละถ้าอยู่ในเลขนอกนะครับใส่แล้วไปก่อน หมวดอัจฉตนีนะครับรัสอีเป็นอีลงสะอาคม ต่อไปนะครับก็สลับกันพูดนะสลับกันพูด เทวี อันว่าพระเทวี อาหะนะครับขึ้นมาเปิดดูอิติแล้วก็ขึ้นมาเปิดประโยคแบบนี้มันจะจบสุดท้ายทั้งหมดอ่ะ อาหะกล่าวแล้วอิติว่านะเตนะหิมาอีกรอบสองแล้ว เตนะหิถ้าอย่างนั้น นะครับประธานของประโยคนี้ดูที่ศัพท์สุดท้ายลงท้ายด้วยหิครับ ลงท้ายด้วยหิประธานก็คือตะวัง ตะวังอันว่าท่าน กิริยาในระหว่างตัวแรกคืออารุยหะนะครับ อา รุยหะ ขึ้นแล้ว ปุตตะกังยังบุตรน้อยแปลว่ายังบุตรน้อยนะครับเมของเรา โอตาเรหิจงให้ข้ามลง สำนวนตรงนี้ปุตตะกังเมโอตาเรหิ นิมนต์ จำให้แม่นๆว่าต้องแปลว่า ยัง บุตรน้อยของเราจงให้ข้ามลง ต้องแปลอย่างนี้แปลอย่างอื่นไม่ได้โดยประการทั้งปวงและเสียปอด้วยครับอันนี้ ลงโทษอย่างมหาศาลนะครับอันนี้ ผิดแล้วไม่มีการให้อภัยในประโยคนี้ ยังบุตรน้อยของเราโอตาเรหิจงให้ข้ามลง จงให้ข้ามลงนะครับ อย่าพลาดเชียวนะครับตอนนี้เขารอกินเราอยู่ นะรอดมาดีๆเนี่ยชะล่าใจปั๊บโดนเลยครับ ยังบุตรน้อยของเราจงให้ข้ามลงอิติดังนี้
ให้อะไรอาจารย์ ให้อะไร
นะครับ
ยังบุตรน้อยของเราให้
จงให้ มันเป็นเหตุกัตตุวาจก นะครับมันเป็นเหตุกัตตุวาจกซึ่งสังเกตยากด้วยมันเป็นเนปัจจัยในเหตุกัตตุวาจกยังไงก็สังเกตยากครับ คือถ้าตกคำว่าให้คำเดียวเนี่ยโดนแล้วครับจงให้ข้ามลง นะครับ มาดูต่อไป ขึ้นประโยคใหม่โส เขาขึ้นโสมาให้เราอย่างนี้ไม่ต้องไปคิดอะไรมากครับโสตาปโสไปเลย เพราะว่าตัวละครมันไม่เกิน3ตัวนะตอนนี้2ตัวยืนพื้น โสตาปโสอันว่าดาบทนั้นกัตวากระทำแล้วอภิรุหณะมัคคัง มัคคังแปลว่าหนทาง นะครับ ซึ่งหนทาง อภิรุหณะเป็นที่ขึ้นไป เป็นที่ขึ้น นึกถึงเรื่องราวตรงนี้ว่าพระเทวีคลอดลูกอยู่บนง่ามไม้นู่นอยู่ข้างบน เพราะฉะนั้นดาบสก็จะต้อง ทำทางขึ้น นะครับ อภิรุหณะจึงแปลว่าเป็นที่ขึ้น เป็นที่อีกแล้ว นะเมื่อสักครู่นี้ตอนเริ่มต้นวัสนัฏฐานังแปลว่าเป็นที่อยู่อันนี้เป็นที่ขึ้น สังเกตที่นอนเนนครับ ทำไมจึงเป็นนอนเนนทำไมไม่เป็นนอนหนูเพราะว่ามันมีหอหีบอยู่หน้ามันเลยเป็นนอนเนน ถ้ามีรอเรือหอหีบอยู่หน้าเป็นนอนเนนแต่ถ้ามี ไม่ใช่รอเรือกับหอหีบมันจะเป็นนอนหนูครับและแปลว่าเป็นที่เหมือนกัน เป็นที่ขึ้นไป ปัดเสนะ โดยข้าง เอเกนะข้างหนึ่ง โดยข้างเอเกนะข้างหนึ่ง ก็แปลไปตามลำดับนะครับอภิรุหิตวา อภิรุหิตวากับอภิรุหะตัวเดียวกันเลยครับเพียงแค่มันลงปัจจัย คนละตัวมันก็เลยทำให้ดูเหมือนว่าจะยากแต่ถ้าเราค่อยๆสังเกตนะครับแยกออกมามันจะเห็นศัพท์ อภิรุหิตวา ขึ้นเฉพาะแล้วเฉพาะเนี่ยใส่มาก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ขอให้รู้ว่าขึ้น ใส่มาก็อภิมันแปลว่าเฉพาะ ถ้าไม่ใส่มาก็ไม่เป็นไรครับ คันหิตวารับแล้วอย่าไปถือเอานะครับตรงนี้เพราะว่าปีนขึ้นบันไดลิงไปถึงก็ไปเอาลูกตรงเอาลูกเนี่ยก็คือรับครับขเหตวาตัวนี้ รับแล้วทารกังซึ่งเด็กน้อย เสร็จแล้วอยู่ๆมีลูกน้ำมาขั้นพอไล่ไปเป็นเลขในพอไล่ไปให้สุดอิติเป็นวุตเตดังนั้นตรงนี้คือประโยคแทรกครับ ดังนั้นตรงนี้คือประโยคแทรกเห็นวุตเตปั๊บมันก็รูปสำเร็จนะครับตายตัว เห็นวุตเตก็ขึ้นวัจเน คนพูดก็ต้องเป็นเทวีแหละครับคนตรงกันข้ามกัน วัจเนครั้นเมื่อคำอิติว่า ชุปิตัวนี้แหละจะมากินนักเรียนก็ตรงนี้แหละครับ ชุปินะครับ ยากมากศัพท์ก็แปลไม่ได้แปลศัพท์ไม่ได้แล้วยังหาประธานไม่เจออีกเนี่ยปัญหามันอยู่ตรงเนี้ย แปลศัพท์ไม่ได้แล้วหาประธานไม่เจอนะครับ แต่ว่ามีข้อสังเกตที่ผมแนะนำก็คือถ้าในประโยคใด นะครับ ที่มีมา ประโยคใดที่มีมาศัพท์แปลว่าอย่า แล้วพอไปดูที่กิริยาคุมภาคคือตัวสุดท้าย มันไม่ได้ลงท้ายด้วยถะ มันลงท้ายด้วยอีหรือลงท้ายด้วยอะไรก็ตามที่ไม่ใช่ถะ 95% ประธานคือตวังครับ นี่หลักการเดานะครับ ฉะนั้นเห็นมาปั๊บ ก็ต้องโยงถึงตัวประธานว่าประธานคือตวัง ไม่ตวังก็ตุมเห นี่ถ้ามันเป็นถะปั๊บบอกเลยว่าตุมเหถะนี่มันจะปรากฏชัดแต่ถ้าตวังเนี่ยมันจะถ้าเป็นประธานขึ้นตวังเนี่ยมันจะไม่ชัด ดังนั้นถ้าเห็นถะขึ้นตุมเหถ้าไม่ใช่ถะก็คือตวังก็เหมาเอาอย่างนี้มาศัพท์นะครับมาเมื่อไหร่แล้วประธานไม่ตวังก็ตุมเหสองตัวนี้แหละครับเดา 100% เลยครับ ถ้าประธานถูก การแปลหนังสือมันจะแปลไปได้ลื่นขึ้นแต่ถ้าประธานผิดแล้วครับมันจะเป็นเรื่องไปเรื่อยๆ วัจเนครั้นเมื่อคำอิติว่าตวางันว่าท่านมา ชุปิยาถูกต้องแล้ว มังซึ่งเราหัตเถนะด้วยมือ คืออย่าเอามือมาจับต้องฉันนะอย่าแตะอังฉันนะ ผมแปลว่าแตะอังนะตรงนี้ อิติดังนี้เทวิยาอันพระเทวีวุตเตกล่าวแล้วเอากล่าวแล้วนี่แหละครับจริงๆควรจะแปลว่าตรัสแล้ว ชุปิแปลว่าถูกต้องนะครับ พอ มาตรงนี้อะชุปิตวาวะตัวเดียวกันนะครับ ตัวเดียวกันนี่ครับชุปิเหมือนกันแต่อะมันแปลว่าไม่มันซ้อนจะเข้ามาเฉยๆบอกยาถูกต้องดาบทก็ว่านอนสอนง่ายเหลือเกินอะชุปิตวาวะ ไม่ถูกต้องไม่ถูกต้องแล้วเทียวเนี่ยครับแยกศัพท์อย่างนี้ อะชุปิตวาวะไม่ถูกต้องแล้วเทียว ตั้ง เทวิงซึ่งพระเทวีนั้นก็คือไม่จับต้องเลย นะครับ แล้วมาถึงทารกังยังเด็กโอตาเรสินะครับไม่ใช่หิแก้ในเอกสารด้วย เป็นโอตาเรสิครับ แก้ในเอกสารด้วยนะครับ เป็นโอตาเรสินะครับตรงนี้ เหมือนกันกับที่อยู่ข้างบนโอตาเรหิข้างบนนู้นนะครับ ข้างบนโอตาเร หิแปลว่าให้ข้ามจงให้ข้ามลงแต่ตัวนี้โอตาเรสิ ยังเด็กให้ข้ามลงแล้วตาเรครับตาเรตัวนี้แปลว่าแล้วนะครับสิอย่างที่บอกแล้วอยู่สุดท้าย แปลว่าแล้ว ตัวนี้ระวังนะครับเสียปอ นี่ต้องระวังเลยครับ มันจะเสียปอนะครับเสียปอเอาง่ายๆต้องแปลว่ายังเด็กให้ข้ามลงแล้วไม่ใช่อุ้มแล้วซึ่งเด็กนะถ้าอุ้มแล้วซึ่งเด็กก็เสียนะครับ เทวีปีแม้อันว่าพระเทวีโอตริข้ามลงแล้วนี่ตระท่านในความข้ามลง โอตริข้ามลงแล้ว นะจบประโยค อาถาครั้งนั้น นะครับ อาถาครั้งนั้น โส ตาปโสอันว่าดาบทนั้น เกียร์ในระหว่างนะครับเนตวา นำไปแล้ว นำใครไปครับนางเนี่ยต้องขึ้นมา ก็นำคนเดียวนี่แหละครับ นางเทวินซึ่งพระเทวีนั้นอัศมะปะทัง สู่อาสมบทอาสมครับของฤาษีนี่ภาษาบาลีคืออัศมะปะทะ อาสมบทภาษาไทยอาสมบท หรือสู่อาสมเฉยๆก็น่าจะพอได้ ต่อไปครับ อกัตตวาวะวะนี่แปลว่าเทียวครับ อกัตตวาวะไม่กระทำแล้วเทียวอะแปลว่าไม่กระทำแล้วเทียวศีละเพทัง ซึ่งความขาดแห่งศีล ศีลเพศนะครับ ซึ่งความขาดแห่งศีล ปฏิชักขิ ปฏิบัติแล้ว ปฏิบัติตัวนี้หมายถึงดูแลปรนเปรอ นะคือหาข้าวหาน้ำมาให้นะคำว่าปฏิบัตินี้ไม่ใช่ปฏิบัติธรรม แต่เป็นการดูแล บำรุงแล้วก็ได้ปฏิบัติแล้วก็ได้นะครับ มันแปลได้หลายอย่างปฏิชักขิตัวนี้ อนุกัมปายะด้วยความอนุเคราะห์ ด้วยความอนุเคราะห์ หรือด้วยความเอ็นดู นะในหนังสือเขาแปลว่าด้วยความเอ็นดูนะครับ ก็ว่าตามหนังสือก็ได้ เสร็จแล้วต่อไปอีกนะครับ อาหาริตวานำมาแล้ว นิมมคิกะมะทุง ซึ่ง มะทุแปลว่าน้ำผึ้ง มัคคิกะ ซึ่งน้ำผึ้งมีตัวอ่อนไปปราดแล้ว คือถ้าเข้าใจวิถีชีวิตของฤาษีเนี่ยจะมองภาพออกว่าเอ๊ะทำไมต้องเอาตัวอ่อนออกไปเพราะตัวอ่อน มันก็ล้ำนะ <laughs> มันก็ล้ำนะ เพราะว่าถ้าตัวอ่อนเนี่ยเป็นปาณาติบาตครับ เหมือนกับช้างเหมือนกับลิง ที่เอา รวงผึ้งไปถวายพระพุทธเจ้า เสร็จแล้วพระพุทธเจ้ารับแล้วไม่ทรงฉันไม่ทำอะไรต่อลิงสงสัยเอ๊ะทำไมพระพุทธเจ้าจึงไม่ฉัน ลิงก็เข้าไปดูก็มาจับดูอ๋อมันมีตัวอ่อนพระพุทธเจ้าเลยไม่ฉันก็เอาตัวอ่อนออกหมดพระพุทธเจ้าก็เลยฉันลิงก็ดีใจที่ปางวันพุธกลางคืนนะครับ ดีใจแล้วก็จับต้นไม้กิ่งหักขยมต้นไม้จนกิ่งหักพอกิ่งหักตกลงมาก็ตกต้นไม้ตายครับลิงตกต้นไม้ตาย <laughs> นี่เล่าถึงเรื่องนิมมคิกังว่าดาบสเนี่ยจะไม่ฆ่าสัตว์ นั้นจึงแปลว่ามีตัวอ่อนไปปราดแล้วไอ้ตัวนี้ที่แปลว่าไปปราดแล้วมีตัวอ่อนออกแล้ว นะครับออกแล้ว ต่อไปครับกิริยาในระหว่างตัวต่อไปอาหริตวานำมาแล้ว สัญชาตะ สาลิง สาลิงก็เรารู้อยู่แล้ว แต่ชาตะล่ะครับ ชาตะแปลว่าเกิดไงครับก็แปลตรงๆซึ่งข้าวสาลีอันเกิด สังเองแล้ว <laughs> เกิดเองแล้วข้าวสาลีเกิดเอง ข้าวสาลี อันเกิดเองแล้วชาตะแปลว่าเกิดแล้วนะครับ ปะจิตวา หุงแล้ว หรือต้มแล้วก็ได้ครับยาคุงซึ่งข้าวยาคู อาทาสิได้ให้แล้ว